ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ชมรมดนตรีสากลประจำมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
หรือว่า RU Band นั่นเองค่ะ
ครับผมนายโชตะวงศ์อ้นครับ
ค่ะ และดิฉันนางสาววาลินสง่างามค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะได้รับหน้าที่ให้เป็นพิธีกรในงานคอนเสิร์ตประจำปีการศึกษา 2555 ในชื่อธีมงานว่า Back to Back ค่ะ
Back to back แปลว่าอะไรครับพี่แป๊ะ
Back to Back ในที่นี้นะคะหมายถึงการกลับไปสู่กระเป๋าโน้ตของพวกเรานั่นเองค่ะ เป็นการย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของความเป็น RU Band นั่นเองนะคะ
ครับผมซึ่งงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ จุดประสงค์ของงานคือ เพื่อเป็นการแสดงความสามารถนะครับของพวกเราชาว RU Band ครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ในทุกๆสิ้นปีการศึกษาครับ
มากเลยนะคะที่เราได้รับเกียรติค่ะให้มาจัดแสดงที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รามคำแหงแห่งนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทีมงานของพวกเราเนี่ยชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า Back to Back เป็นการกลับไปสู่จุดเริ่มต้น โดยวันนี้ค่ะเราจะถ่ายทอดเรื่องราวความเป็น RU Band ของพวกเราผ่านตัวโน้ต แล้วก็บทเพลงให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ครับผมตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปนะครับพี่แป๊ะแต่ถ้าเราเนี่ยจะพูดถึงแต่ความสุขอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ใช่ปะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ถือว่าผ่านมรสุมต่างๆเนี่ยมามากมาย ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ ทุกคน RU Band เนี่ย ไม่เคยลืมเลยก็คือ
ที่หลังพกไมค์ขึ้นไปให้เองเลย
ทำไมชีวิตต้องมีอุปสรรคขนาดนี้ ไม่ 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 ชมรมของเราโดนไฟไหม้ ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับชมรมของเรา แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีเนี่ย ใจเย็นๆ พี่เข้าใจว่าเราเสียใจนะ และพี่ ก็เสียใจมากๆ ไม่ต่างไปจากเจ้าหรอก แต่รู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร คืออะไรหรือครับพี่ สิ่งสำคัญน่ะก็คือนาย พี่ และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ที่ยังอยู่ ไม่มีใครเป็นอะไรอ่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ถึงแม้จะไม่มีสถานที่ ถึงแม้ไฟจะไหม้ไปหมด แต่เราก็ยังมีกันและกันอยู่นะ ชมรมน่ะ มันอยู่ที่คนรู้ไหม ถ้าเรารู้สึก ถ้าเราสู้ เราก็เริ่มสร้างชมรมใหม่ได้ เข้าใจไหม ครับพี่ เคยได้ยินหรือเปล่า ที่พี่ตูนเคยบอกไว้ว่า ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ เออ นี่มันพ.ศ. 2523 นะครับพี่ พี่ตูนยังไม่ได้แจ้งเกิดเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเหรอ เอาละพี่ งั้นผมจะสู้ เอาเป็นว่าผมกับพี่ไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วหาความช่วยเหลือกันดีกว่า โอเคไหมพี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม งั้นก็ต้องไปกันเลย